งงใจรัฐบาลสปป.ลาวเหมือนกันนะครับ คือเขาให้สิทธิ์นายทุนจีนขนาดนี้เลยเหรอ นะครับ ที่นายทุนจีนเนี่ยเข้าไปบุกรุกพื้นที่ในบ้านของ คนสปป.ลาว โอเคครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กัน สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel นะครับ ทุกคนเนี่ยมีเรื่องราวที่สปป.ลาวอีกแล้วนะครับ ทุกคน ที่นายทุนจีนเนี่ยอยู่ดีๆก็เปิดประตูเข้าไปในบ้านของคนลาว เออ ทุกวันนี้คือนายทุนจีนเนี่ยทำอะไรก็ได้ คือรัฐบาลก็ แบบไม่มีอะไรเลยอะนะครับ ถ้าเป็นที่ประเทศไทยนะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ย เนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งความแล้วนะครับ รัฐบาลลาวอันนี้ ไม่ลงมาดูแลประชาชนเลยเหรอ งงมากๆนะครับ รู้สึกแบบ อื้อหือ เฮ้ย ประชาชนเนาะก็ได้แต่แบบนี้ครับ คือมันต้องลุกขึ้นสู้นะครับ เจ้าหน้าที่ทำอะไรเนี่ย แจ้งความได้ไหมก็ไม่รู้นะครับ งงมาก ไม่รู้ ไม่รู้เกี่ยวกับการปกครองของสปป.ลาวเหมือนกันนะ ว่าเขายังไงกันแน่นะครับ ถ้าเป็นที่เมืองไทยไม่ต้องห่วงแล้วประชาชน ลุมประนามแน่นอนนะครับ เจอแน่นอนนะครับ อันนี้ที่สปป.ลาวเนี่ยคือแบบ ทำอะไรได้แบบง่ายดาย นะครับ ไม่รู้ว่าประเทศจีนหรือประเทศลาวกันแน่ ทำไมคน ทำไมคนจีนเนี่ย ทำไมสามารถเข้าไป ในพื้นที่ บ้านคนอื่นได้ โดยไม่รับอนุญาตนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวินาทีที่ นายทุนจีนเนี่ย เข้าไปบุกรุก บุก บุกรุกที่ของคนลาวนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับ สุดยอดจริงๆเนาะ <laughs> นี่ครับ
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคนบุกลุกเพิ่นนี่เบิ่งแน่ คอยยังไปตื่นนอนเลยนี่จักมาแต่ไสผู้ ผู้ เบิ่งแน่ลุงพลมาเบิ่งแน่นี่คนมาบุกลุกนี่ มาเบิ่งแน่จักเข้ามาได้จังไดแน่เฮือนยังบ่ได้เปิดอยู่น่ะ คนจีนน่ะ โอ้ คอยบ่ได้อนุญาตให้ตุเจ้าเข้ามาเฮือนคอยได้ ตุเจ้าสิบุกลุกเข้ามาได้จังได เพื่อนข่อยยังบ่ได้เปิดในข่าวแล้วเจ้าไข่เข้ามาเลยลุงบางแน่นี่ ข่อยบ่ได้อนุญาตให้เข้าเฮือนข่อยได้ เพื่อนข่อยยังบ่ได้ไข่เจ้าบุกเข้ามาเลยนี่น่ะ ประตูก็บ่ได้ไข่ โอ้ กูสิมาพิลึกพิลามแท้ โอ้โหเฮงกันแล้วมันแน่แนวมันเนี่ยกว่าบุกเข้ามาหู
ดูปีนมา
ประตูหานคอยยังไม่ได้เปิดเลย
ปีนมาแบบนี้เลยอ่ะ จะเอาอะไรมาตั้ง
เจ้าของเฮือนบอกให้เข้าปฏิบุกลุกเข้ามาได้จังใด
งงมากเลย
โอ้พี่ลึกแท้สุเจ้านี่ จักแล้ววันนี้ไผ่วาลาได้เลยลุง มีแต่คนจีน ผู้เฮือหานคอยยังบ่ได้ไข่คอยยังบ่ได้ตื่นนอนนี่
ข้ามมาแบบนี้เลยอ่ะ
บุกเข้ามาเลยนี่บางแน่คอยจะ
โอ้โห สุดยอด
นอนกล่อมลูกอยู่ในผู้ผู้ ประตูหานก็ล็อกนี่ จี พี เอส ของเราคอยบ่ให้ตั้งมาตั้งได้จังใด
จะมาตั้งอะไร
บ่ได้ขออนุญาตไผ
ตั้ง จี พี เอส เลย
สิมาตั้งได้จังใดเจ้าขอบ่ได้อนุญาตให้มาตั้ง เจ้าเจ้าขอมาทางใด เออมันต้องมีเส้นมันในพอบ้านผมเจ้าสิมาตั้งว่าโลดเล่ๆได้บ่ เออ บ่ค่อยบ่ได้อนุญาต เจ้าสิเข้ามาได้จังใดค่อยบ่ได้อนุญาตให้เซ็นโทรลุงโทรถามมัน หมู่เจ้าดูหะคือง่ายแท้
<laughs>
โอ้ บุกลุกเข้ามาเฮือนเลยเนี่ยคอยบันไดไขประตูเลย คือง่ายแท้วะ สิเฮ็ดหยังก็ได้บ่บ้านเมืองนี่
จะมาลักไก่หรือเปล่า โอ้ ตายตาย ทำไมมัน เข้าง่ายออกง่ายขนาดนี้เนี่ย
สี่ห้าคนผู้ มาเมื่อวานนี้มาตอกลักปกปกแล้วเบ้อบัดเมื่อเช้านี้ยังบ่ได้ตื่นนอนเลย มาแต่จากเด็กผู้มานี่ หานก็ยังบ่ได้เปิด ประตูก็ยังบ่ได้ไขบุกเข้ามาเลย อ้าโตเฮ็ดแนวบ่เฮ็ดอ่ะนี่ บ่เคยพอบ่เคยเห็น บ่เบิ่งเด้อนะบ้านพอบ้านเด้อเบิ่งแน่เด้อ เว้าลาวบ่ได้จักคน นี่แต่ว่าภาษาจีนเว้าหยังเว้าก็บ่รู้เรื่อง บ้านเบิ่งบ่เป็นตาอยู่แล้วแบบนี้ หานคอยกับไข่เข้ามาบุกเข้ามาผูกล็อกไว้ก็ยังบ่ได้เปิดหาน ว้าตะ ลงมาติดตามไหมเราลงมาถามแล้วรถ นี่ทะเบียนรถกันนะ น่ะทะเบียนรถน่ะ โอ้สี่ห้าคนผุนมาเมื่อนี้มาแต่เช้าๆยังไม่ได้ตื่นแต่บนนอนอยู่ ฮะ แม่คอยอยู่ผู้เดียวผู้เฒ่าไปนี่เด้อผู้เฒ่าระวังเด้อผู้เฒ่าเด้อไปอยู่เฮินอยู่ชานผู้เดียว จ้างเฮ็ดแท้
เข้าง่ายออกง่ายมากเลย อืม
นะเบอร์รถนะ กำแพงนคร หกศูนย์สามเก้า กำแพงนครหกศูนย์สามเก้า จีใช้ตะแบะละ เออตะแบะให้ตอกเมื่อวานนี่
อืม โอ้พื้นที่กว้างด้วยบ้านอ่ะพื้นที่กว้างมากๆ
ก็นั่นละจีใช้ตะแบะให้มาตอกกันละตะแบะกับจักให้มาตอกให้หยังเมื่อวานนี่ก็ได้ นี่น่ะนี่ นี่น่ะที่บนตอกนี่น่ะ นี่น่ะตอกได้เลยฮะน่ะตอกแล้วกับปูออกนี่น่ะ นี่ โอ้ น่ะยังไม่ไปยังคนหนึ่งนั่งทาอยู่น่ะ ลงมาติดตามเด้อพ่อบานเอ้ย ลงมาเบิ่งเด้อ มีแต่คนว่าภาษาวีดภาษาจีนเบิดได้ว่าลาวบ่ได้จักคน ถามก็ว่าบ่ได้จักคนว่ามาตั้ง จี พี เอส วะมาตั้ง จี พี เอส อะไรแล้วแต่เจ้าของเฮือนบ่อนุญาต บ่มีหนังซอกหนังสือพี่สั่งเลย พอบอกพ่อบานจักไปทางใด
ยังรออยู่นะครับยังนั่งรออยู่นะ
ลงมาเบิ่งเด้อพ่อบานเอ้ย ยังผู้หนึ่งยังนั่งอยู่ในหานนี่ยังนั่งในนาหานนี่ บุกเข้ามาเลยนี่ประตูกับไขมาไขประตูหานเองเลย
แล้วพ่อบงพ่อบ้านหายไปไหนเนี่ย
เอาหลุดนอนกล่อมลูกอยู่ในเฮิรนพุ่น อ้าแต่ผู้เฒ่าผู้เดียวอยู่ไปโทษที่โทษแดนบ้านนี่
นี่ถ้าเป็นที่ไทยไม่ได้นะ ที่ไทยเนี่ย มารุมกันแล้วเนี่ย
เฮ็ดไปซ้ำหมอปีซ้ำมาเลกแล้ว เขาบุกเข้ามายังไงทั้งบ่มีมารยาททั้งบ่ฮู้จักคำว่ามารยาทแท้นี่ หานบ่ได้เปิดหรอกค่ะมาบุกเข้ามาหนีรถ ลึกผิลามแท้
โอ้พื้นที่ใหญ่มากเลยนะ
บอกภาษายังบ่ได้อย่างจักคน
นี่ทำสนามบอลได้เลยอะหน้าบ้าน
จักไปทางไหนตำรวจตำรวจก็เฮาไปมีไผมาไกลมาล่ออย่างว่าตำรวจบ้านก็หลายชุดเด้อจักไปได้เป็นตำรวจบ้านกองรอกกองรอนก็ได้ ลงมาเบิ่งเด้อพ่อบ้านเอ้ย ลงมาเบิ่งเด้อ ลงมาเบิ่งได้พงก็เอากองรอลงมาเบิ่งเด้อ ยังไม่ไปอยู่ได้น่ะยังยืนอยู่น่ะ
นี่ถ้ามีแต่คนแก่นี่ น่าจะอันนั้นแล้วนะเนี่ย
เบิ่ง เท่านี้เด้อสิสิไลฟ์สดเท่านี้เด้อสิไปอันโทรบอกพ่อบ้านลงมาเบิ่งก่อน เขาบ่เว้า
เออ
เขาเว้าลาวบ่ได้จักคน <coughs> เพิ่นว่าสิมาตั้ง จี พี เอส เพิ่นเอาค่ะ จี พี เอส หยังอีกก็บ่ได้อนุญาตให้มาตั้ง
มันต้องแจ้ง แจ้งแจ้งไปเลย
แจ้ง เจ้าของอนุญาตไผ
จะไปถามหา
ว่าบุกเข้ามาหารเลยผู้ขายประตูหารเข้ามาผู้ขายตาหน่างหารเข้ามาเลยผู้
พ่อบ้านเหรอ ช่วยอะไรได้พ่อบ้าน
ประตูก็ล็อกไว้ล่ะ เข้ามาและว่าสิมาเฮ็ดกระทึกกระทึกนึกน้องรถ ลงมาเบิ่งแน่ไอ้พงเอ้ยเอาผู้เอากอกลอกกองรอลงมาเบิ่งแน่ ลงมาถามมาไทยลงเบิ่งแน่กว่า เบิ่งอยู่ก็ได้ มาเบิ่งมันเป็นอะไรมันคือบุกลุกเข้ามาแบบนี้แท้ <coughs>
ก็ยังไม่ไปนะครับทุกคน เนี่ยยังยืนอยู่นั่นน่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ด้วย
ใบมารถอยู่เฮือนตัวเองนอนกับบ่ได้อะใบมาจักผู้ใดต่อสิยา จะมาเฮ็ดหยังล่ะมาเฮ็ด มันจะน่ายได้แบบนี้ แม่เลยนะบ่าวเอ้ยบุกเข้ามาเฮือนรถคอยยังนอนอยู่ยังไม่ตื่น น่ะมิจลี่อยู่บ้านกันแต่พอบ้านก็เห็นอยู่หลายชดกับบ่แล่ลงมาเบิ่ง แล่ลงมาเบิ่งเนี่ยกว่ากองโลกกองโลลงมาถามมึงเนี่ยกว่ามันเป็นอะไรมาเนี่ยใด
แล้วไม่รู้ว่าโทรแจ้งหรือยังนะ
แต่น่าอีหลีหลง
มันต้องโทรแจ้ง
ไปโทรเบิดเลยบ้านตู้บ้านหน้าโคโคบ้านห้องห้องเข้าไปเบิดเลยนี่ค่ะ เขาสิมาตั้ง
อืม
จี พี เอส ก็ว่าบ่ให้ตั้งตั้งให้หยังเจ้าบ่ได้อนุญาตเฮาเฮาบ่ได้อนุญาตให้ตั้งจะสิบุกเข้ามา เว้าหาคน เว้าภาษาจีนเบิดทุกคนเว้าภาษาลาวบ่รู้เรื่อง
โอ้แต่ว่าหน้าบ้านพื้นที่กว้างมากเลยนะ
มันสิมาตั้งนะเฮือนหมู่ได้จังไดเนาะ
แต่ว่าประชาชนไม่ค่อยมีนะ
เฮือนเฮาอยู่ดีๆไปสิบุกเข้ามา แต่นายนั่นนี่เด้อไปเลยสิไลฟ์สดใหม่ค่ะมันยังสิมาเฮ็ดอีกค่ะ ลงมาเบิ่งเด้อพ่อบ้านเด้อมาติดตามเบิ่งเด้อสิอยู่สิชื่อหลาย เป็นพ่อบ้านพ่อเบิ่งก็ได้
อืม เออทุกคน แล้วคนแถวนั้นเห็นไหมฝั่งตรงข้ามอ่ะทุกคน คือบ้านคนเนี่ยคืออยู่ใครอยู่มันเลยนะ ไม่มีประชาชนเนี่ยไม่มาช่วยอะไรเลยนะเนี่ยประชาชนต้องมา คอยสอดส่องดูแลช่วยกันเนี่ย อันนี้คือแบบ ไม่มีอะไรเลยอ่ะรัฐบาลลาวไม่เคยสนใจประชาชนเลยอีกหน่อยจีนก็ครอบครองสปปลาว ไม่เหมือนที่ประเทศไทยนี่แหละ อยู่ไทยสบายละทุกคนเป็นยังไงบ้างทุกคนได้เห็นแล้วเนาะก็ มีความคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ